สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ พัชราพัฒน์เสวตศักติค่ะ เปิดร้านที่ตลาดนัดเพกาวเราจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ อยู่หน้าตึกบางซื่อจังชั่น หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตึกแดง สินค้าในร้านของเราก็จะเป็นเน้นในเรื่องของตกแต่ง แล้วก็จะเป็นสินค้าที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเป็นชุดจาน ชุดชา ถ้วยกระเบื้อง ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปจัดเป็นชุดเบรกหรือเอาไปตกแต่งหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ส่วนใหญ่ของทางร้านก็จะค่อนข้างคัดเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าจากความที่เราชอบด้วย แล้วก็เราต้องการสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นคนที่เน้นในเรื่องของสีสันนะคะ ก็จะมาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็เยอรมัน แล้วก็ฝรั่งเศส แล้วก็อิตาลีค่ะ เพราะว่าสินค้าของทางยุโรปอะค่ะจะเป็นสินค้าที่มีความละเอียดในเรื่องของการผลิต แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นค่อนข้างเป็นมีศิลปะค่ะ การออกแบบดีไซน์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหรูหรา แล้วก็จะมองแล้วก็ดูเพลิดเพลินนะคะถ้วยกระเบื้องหลาย ๆ อย่างอะค่ะก็จะมีความที่จะค่อนข้างละเอียด ก็จึงทำให้ลูกค้าจะชอบอะค่ะ ชอบในสินค้าตรงนี้ จุดเริ่มต้นก็มาจากที่เราชอบก่อนค่ะ เป็นคนที่ชอบซื้อแล้วก็ชอบเก็บสะสมจนค่อนข้างเยอะมากอะค่ะ เยอะจนแบบว่าเราก็อยากให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยหรือว่าบุคคลท่านอื่นเนี่ยได้มาสัมผัสกับความสวยงาม ก็เลยได้มีการที่จะเปิดร้านแล้วก็ลองทำเป็นประกอบอาชีพดู ก็เห็นได้ว่าก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะค่ะ ลูกค้าของเราก็จะมีหลายกลุ่ม ก็จะเป็นตั้งแต่เด็กวัยรุ่น แล้วก็วัยกลางคน แล้วก็เป็นออฟฟิศ แล้วก็เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งค่ะ ของตกแต่งแล้วก็เป็นชุดจาน ชุดชามที่จะมาครบเป็นชุด แล้วก็จะเป็นพวกของตกแต่งที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ อยากจะแนะนำเป็นพวกชุดจานที่มีการเพ้นท์หรือว่าเป็นพวกชุดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือสามารถตั้งโชว์ได้แล้วก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็มีตั้งแต่ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ400 ถึง 1,100 หรือ 2,000 บาทก็มีค่ะ ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ตลาดนัดเพกาวอยู่ด้านหน้าของตึกบางซื่อจังชั่น เราจะเปิดในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำการค่ะ